แล้วดวงดาวของท่านอ่ะท่านวาร์ปตัวเองได้ไหมคือหายตัวได้ไหมเพราะว่าดาวชาวแสงอ่ะท่านทีละคนนายพลทีละคนอ่ะท่านหายตัวได้ ดวงดาวชาวแสงมิติที่8หายตัวได้ด้วย แล้วครูถามแต่ว่าเราท่านหายตัวได้ไหมดวงดาวของท่านอ่ะครูอยากรู้ไงก็ต้องถามท่านถูกไหมท่านก็บอกว่าท่านก็หายตัวได้วาร์ปได้วาร์ปไปดาวชาวแสงวาร์ปไปดวงดาวอื่นก็วาร์ปได้แต่ต้องดูที่พลังงานด้วย แล้วครูถามว่าแล้วถ้าท่านวาร์ปได้แล้วทำไมท่านต้องใช้ยานในการเดินทางทำไมไม่วาร์ปไปเลยท่านบอกว่าในกรณีที่วาร์ปการวาร์ปต้องใช้กำลังจิตสูงและในการวาร์ปท่านอธิบายนะเข้าใจเลยว่า ในการวาร์ปเนี่ยจะต้องตั้งสมาธิจิตสูงมาก แล้วในการวาร์ปเนี่ยถ้าเราวาร์ปไปในช่วงตอนกลางวันถ้าเราไปในดวงดาวอื่นหรือว่าไปในดวงดาวที่เราต้องการจะไปจุดหมายปลายทางเนี่ย ถ้าเราไปตอนกลางวันเนี่ย ตอนที่เราวาร์ปเนี่ยมันเป็นเหมือน invisible อ่ะมันก็คือเหมือน เป็นสสารที่เป็นแบบว่าเราผ่านทุกอย่างได้ก็คือผ่านได้เหมือนเราเป็นเหมือนโปร่งแสงไปแบบโปร่งแสงแต่ถ้าเกิดความโปร่งแสงของเราเนี่ยไปถูกหรือว่าไปโดน มนุษย์ต่างดาวในดวงดาวนั้นหรือโดนสัตว์หรือว่าโดนอะไรบางอย่างเนี่ยหรือโดนมนุษย์ในดวงดาวนั้นเนี่ย พลังเราก็จะหายเลยก็คือเราก็จะปรากฏอยู่ตรงนั้นเลยก็คือว่าพลังเราก็จะหาย ท่านบอกโดยส่วนใหญ่ถ้าท่านมีความสำคัญหรือจำเป็นจริงๆเนี่ยถ้าจะวาร์ปเนี่ยก็จะวาร์ปในตอนกลางคืนและโดยส่วนใหญ่จะไปทางใต้ดินวาร์ปไปทางใต้ดินแต่ก็จะต้องทนกับกลิ่นต่างๆที่อยู่ใต้ดินด้วยก็คือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นซาก อะไรที่เป็นกลิ่นอับกลิ่นอะไรแบบนี้ท่านบอกการวาร์ปเนี่ย เราจะเป็นเหมือนโปร่งแสงไปแต่ความรู้สึกทุกอย่างทั้งกลิ่นทั้งอะไรที่เราผ่านในขณะที่เราวาร์ปแล้วเราผ่านเราจะสัมผัสและเราจะรู้สึกได้เหมือนกับ เราได้สัมผัสเหมือนกายหยาบของเราที่ไม่โปร่งแสงเลยสัมผัสรับรู้เท่ากัน นั่นเอง